สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะ เต็งเลข 2 ตัวบนแน่น ๆ ค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น 2 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็น 10 บนบวกหลักแสน 2 ครั้งบวกหลักหมื่นบวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่ม 2 แต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีก 1 ตัวนะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวกหลักแสนบวกหลักหมื่น 2 ครั้งบวก 6 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่ม 1 แต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีก 1 ตัวนะคะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราก็มาคำนวณดูงวดก่อนหน้าก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 7 บวก 7 บวก 1 บวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 20 ค่ะ บวกเพิ่ม 2 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น 22 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เลข 0 และเลข 2 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ จะได้เป็น 9 บวก 7 บวก 1 บวก 1 บวก 6 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 24 ค่ะ บวกเพิ่ม 1 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น 25 ค่ะ ก็จะได้เป็นเลข 4 และเลข 5 นะคะ เราก็ได้ตัวเลขจากทั้ง 2 สูตรมาแล้วนะคะ นั่นคือ 02 และ 45 ค่ะ ก็จับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ เพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ ก็จะได้เลขเด็ดทั้งหมด 4 ชุดนะคะ นั่นคือ 05 24 04 25 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมาที่เข้านะคะ นั่นคือ 25 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่มาจากสูตรนี้เข้าเต็มๆเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เรามาคำนวณโค้งสุดท้ายก่อนออกนะคะ เต็งเลขบนนะคะ 2 ตัว ในงวดที่ 1 สิงหาคม 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 2 บวก 5 บวก 5 บวก 5 บวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 21 ค่ะ บวกเพิ่ม 2 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น 23 ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ สูตรที่ 2 ค่ะ จะได้เป็น 0 บวก 5 บวก 5 บวก 5 บวก 6 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 21 ค่ะ บวกเพิ่ม 1 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น 22 นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 และเลข 2 นะคะ เลขจากทั้ง 2 สูตรนะคะ นั่นคือ 1 3 1 2 จับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ เราก็จะได้เลขเด็ด4ชุดนะคะในงวดที่31เราก็จะได้เลขเด็ด4ชุดนะคะในงวดที่1สิงหาคมนี้ค่ะนั่นคือ31 12 11 32ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มตัวเลขก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะจะมีเลขที่เข้าเลขที่ตรงบ้างนะคะถ้าผิดพลาดไปนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย